ฮ้ยจะไป อ่าสามสหายจะได้กินไก่มา
มาสามคนไอ้เหี้ยสักว่าแมปใหญ่ไอ้เวรเอ้ย
แต่ละ
เห็นใหญ่แล้วมันก็ อ่ามันก็ขึ้นเร็ว แรงก็ขึ้นเร็ว
มันขึ้นเร็วอยู่แล้วครับมันลบมันก็ลบเร็วคือกันได้ล่ะ
ไม่สนใจเนี่ย
มันลบมันก็พวบเลยโอ้ย
บ่ต่างกันกับลิวิกเหรอ หลบ
ชีวิตมันจบแล้ว
ต่างแหละเล่นแมตเล่นแมตช์ใหญ่มันก็ยังมากินไก่เกยอยู่ไอ้เหี้ย
เนี่ยล่ะ เป็นต้องไอล่ะกูเลยขึ้นเลย
อย่าไปซุ่มหลาย
ซุ่มหลาย
หมู่บ้านวงสุดท้ายคันเราดันไปเราได้เปรียบแล้วเดะ ให้เราไปซุ่มท่าวงจั่งซี้
เดี๋ยวสิสมมันจะได้ ลงอีเวนต์กูไม่ได้ ได้เปิดกูกันย่างไว้ได้กู เสียง
เอาก็ลืมใส่
บักข้าวโอ้ยดัง
นอนนะครับ
กูเบาเสียงจน เบาเสียงจนที่สุดแล้วแม่งยังดังอยู่
ไป
รถไปรถ
ไปรถไปรถเอฟเฟก
ลดแล้ว
เงียบ
แล้วบ่ใส่ลม
สิบสี่ ยี่สิบยี่สิบสอง
เอ็ด
สามสิบสอง
สามสิบสองคน
เจ็ด สามสิบสอง
โอ้เงียบแล้ว
เหี้ยบ่มีปืน กูขอยากูขอยา
โอมาอีกโอ
ช่วยช่วย
ไอสัตว์แม่งแบกลูกซองมา
ปั๊มยาก่อน
เกือบไปแล้วกูวังนึงนี่ โอ้ยโอมันแบกลูกซองแลนลูลูมากนึงกูเกือบตาย
เดี๋ยวกูมีกำลังมี มีกำลังเสริมอยู่
เสีย เสียตายแจกยังไงเหี้ยลูกซองทั้งโดนแล้วเลย เกือบไปแล้วกู ผมไม่คนลงน้ำเป่าไปซะ มาแล้วเปล่า กำลังเสริมมาซอยแล้วเพิ่น
ข้างหน้ามี
ข้างหน้ามีเต็มเลย
อืม
ที่มันน็อก แล่นนี่ระเบิดกูว่ะ ทั้งทึ่งอะ ในบ้านอะเต็มเลย
เฮ้ยดึกเลยว่ะ
มึงจะดึกไปใส่
นี่
เหี้ยดูบ่ขึ้นโอ้ยอย่างงี้
ทางไหนทางไหน
เออ
นี่อยู่ติ
ไม่มี กดผิดระเบิดระเบิดกดว่ะกูดึกระเบิดไปว่ะ ข้างหน้า มันมีตัวนึงลงนั่นดิ
เอาเน็ต
ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้ามึงอ่ะ
มีสองตัววะ
ลบหนึ่ง ไอสัตว์กระสุนกูเบิด
ข้างนอกข้างหลัง
เดี๋ยวมีคนลง ข้างนอกข้างนอก นะสุดยอดแล้วมา
คนอยู่สามสอง
แม่งกระสุนที่หมดไอ้เหี้ย
กระสุนกูเบิดแล้วปอใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยมีคนลงแล้ว
Watch out!
เดี๋ยวเรากูปั๊มยาน้ำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ยังยิ่งขนาดนี้มึงยังมีชีวิตอยู่กูก็จักสิว่างได้กับมึงแล้วเด้อ
นี่กันอยู่แล้วหรอเฮ้ยมีคนตีทั้งไตวะ นะพี่นะพี่ ตรงนี้แน่นอนเลยปะ
ไอ้น้องรอซื้อไอ้น้อง ไอ้เหี้ยเกือบตายแล้วไอ้สัส ในบ้านมี ก็โแล้ว
ข้างหน้าไม่โตมาก
มีมีมี ยังไม่ระเบิดว่ะ
โป๊ะ
ยาแบบปั๊มยาแบบ
ถอยก่อนโอ้
เหี้ยของยังอีก
ไปหาโอกันป่ะน้ำโอมีคนเนี่ย เหี้ยบ้านใหญ่มีคน
ตามผมนี่กัน
ระเบิดกูก็บ่มีแล้ว โอใจเย็นนะโอ
เออเดี๋ยวกูไปหาก็ได้
นี่ทำเขา
เอ้ยบ้านใหญ่บ้านใหญ่มีคนละ โอ้ยเสียวะ มันก็เก๊กก็เก๊กก็เก๊กเลยนะ ไอ้เห่า
เปิดเนี่ยมอน
ระเบิดใช่ระเบิดกูมีหรอก
เฮ้ยมันโดดมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่
แม่งเกือบตาย
ยังมีอีกยังมีอีกระวังระวัง
ก็ลองมาเราเช็คมา
มาละ
โดดมาแล้ว
เป็นนั่งนี่ละ
ขึ้นนั่งนี่แล้ว
ข้างหน้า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 กู เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอา
เฮ้ยข้างหลัง
<coughs> ไอ้เหี้ยแม่งบ่ซุ่มให้กูซะเลย
โอ้โหข้างหลังมาก เอ้ยกำลังติดอยู่แล้วนะ ยังไงนะ
อืม น่าจะอ้อมมา
เออมันแรงมาแต่คุณ
มือเพิ่นไว้เหี้ยแม่งกดบ่ซุ่มเอ้ย
มาตัวประสิ
มันจบภาษีกูเลยนะ
เอาไปก่อนกูกำลังไป มือกูมันมึนไหม มันหันบ่อยากไปเว้ย ต้องได้ใส่ใจโล่ซอยอ่ะมึงอ่ะหันแต่ละเทื่อน่ะมือมันมึนเลย คอยได้ ยู เอ็ม พี เหอะลงไป ปืนมันนั่นยังไง
ตัวที่มันยิงอยู่ไส อะ
โอเค
ไปหากว่าก่อน
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยนิดเดียว
เฮ้ย
โอ้เก็บลูกซองมา
นี่แต่ลูกซองมันยิงกู
หน้ากูมาวะ
หนาได้หนาได้บานวะ
ตาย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 
เฮ้ย บอสนี่
เก็บของยังบ่แล้วอยู่แปะจิกกู เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ทุกคนแล้ว
อยู่ผลบนแล้ว
ผู้ใดเป็นได้ทันน้ำกู
มันอยู่ในสองตัววะ
มันนิ่งมันอยาก
แล้ว
ที่ไหน
มันนิ่งมันอย่างมึงเห็น
เออ
โอ้กูว่าอยู่คือบ่เห็นมันน่ะ
มันยิงมันตายแล้ววะ
มัน
เอ้ยสัตว์
นิ่งมันบ่ขยับเลย
ปวดเหี้ยนะกูบอกเลย
แต่ท่านสองตัวด้วยไอ้เหี้ย
เออ
<laughs> เฮ้ย
เหี้ยคือว่าเป็นเอเลี่ยนวะแม่งจำเลยเป็นเอเลี่ยน
บ่มีหยัง วะ
ไอ้เก๋ปิว
ไอ้เหี้ยปิว
โอ้เน็ตสามร้อยกว่า
นะ
เอ็มจีว่าเครื่องชุบตัวเจ้าของ
นะ
เอ้ยผู้ใดนักหนาเนี่ยทั้งบักอามทั้งอีหนุ่มบัดนี้เอาโอ้ย เอานี่เข็มไททัน
มาแต่ท่านสองตัวเลยดิ สามตัวเลย
เดี๋ยวขอเปลี่ยนหลังขอขอเปลี่ยนหลังจะเข้านะ
นี่
ขอเปลี่ยนหลังเลย
ลิง
จับสลิง
โอ้เอเลนมาแล้วโอ้
แต่อัสลิง
Watch out!
เฮ้ย
โอ้เอเลนมาแล้วโอ้เอเลนติด
มึงกูมึงกูเรียก กูเรียกสามตัวไง
แทนเอาสลิงได้
เด่น
แต่อัสลิงได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
ที่ไหน
อยู่กล้องอะไร
กล้องอะไร
อยู่
ตามกู
เตา เขาเอิ้นว่าหยังวะ
เปิดมาอย่างวะ
ที่ไหนวะ ที่ไหน
อยู่นั่นละ
นั่นละ
อยู่ไอ้อันนั้นเด้
โอ้กูเก็บมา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 
โอ้กูเก็บมามามา
ที่ไหน
รับแล้วกูเก็บ
รอบเรากูเก็บมา
<laughs> ก็จะไปใส่นี่เขาไปร้านค้าป่ะ
ว่าไง
ไม่
Watch out!
มันหาอยู่ไสนี่เฮาอยู่ไสนี่ หาอยู่ไส
เขาอยู่วง
ราคานี่
แต่อยากได้ของของแต่งของเพื่อนพี่สนุก มันขาดอะไรวะ ไปชี้ขึ้นแล้ว
ไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยไอ้
เฮ้ยแปลงร่างมันแปลงร่าง
เฮ้ยได้ยัง
กูว่าสิไปบ้าน
มันแปลงร่าง
กูว่าสิไปบ้านนั่นละเมื่อกี้นี่
นั่นละ แม่แม่อ้น
แต่ไงวะแต่น้ำมันรถมันก็ตีกู
เดี๋ยวกูเอง เดี๋ยวกูเอง สับเลยโอ้อย่ากระโดดใส่อย่ากระโดดอย่ากระโดด
กระโดดพลังเบิดง่าย
กระโดดพลังเบิดง่าย
ตีตีตี
วะ
กระโดดมันบ่มี damage แล้ว
เอา
ตาย
เอาไอสัตว์ บดผิด มันอยู่ไหน
เอากับกูบ่ล่ะ
เหี้ยไอ้ท่าน
เอากับกูบ่ล่ะมึงอ่ะ
<laughs>
ฮะ
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้ท่านกูจิมาแล้ว
สิไปไส สิไปไส
ไอ้ท่านกูจิมาแล้วไอ้ท่านกูจิมาแล้ว มันอยู่ใส่สุ
อิหยัง
ว่า
อิหยัง อีหยังเล่า อีหยังเล่า
เอา
อิหยัง
ปอในบ้านไม่แค่ตัวเดียวปอ
เนี่ย
มันคือสิสโมก
มันคือที่สโมก
เฮ้ยข้างหลังคือหยัง
เฮ้ยข้างหลังคืออย่าง
สวยโอสวย โอ้ยตายตายกู
Watch out!
เนาะ
เฮ้ยผู้ใดพันมีเครื่องชุบ
ตั้งผู้น่าจะมีเด้
Watch out!
เครื่องชุบตัวเจ้าของอยู่ศพเนี่ย
Marked an enemy's death crate.
มันไปข้าม
ไปข้าง
ไปข้าม
ข้าง
อืมไอ้เหี้ยติดหัว
มันติดตายแล้วไปยังไง มันมีเครื่องชุบเจ้าของ
มันมีเครื่องชุบแต่ของ
เอ้าไอ้สัตว์เอ้ย
ปอปอยิง ดิตัวไหนยิงดิยิงดิ
Watch out! Watch out!
เออ
ตัวนึงมันน่าจะช่วย
ตัวนี้มันอาจจะชุบ
Watch out!
ไปดูมัน
ไปโดนตัวนึงมันชุบเจ้าของ
ตามตามไป
ตามตามมาปีนไป
เอื้อ
เออเอ้า
เหมือนแล้ว เอ้ย
วงบีบบ่โอเคเดี๋ยวขอไป
วงบีบอ่ะเพี่เดี๋ยวเขา
ระวังมาเครื่องบ้าน
ระวังหมดทั้งบ้านนะ
บ้าน
บ้าน
แม่งเอ้ยระเบิดปะมี นี่นี่
Watch out!
นี่ใส่
ไม่ใช่
ลูกขางลูกขาง
เอาซาดบ้าง
มัน
จัดยิ่งกู
นี่ห้อง
ไม่หรอ
มันอยู่ทั้งเรื่อง
มันอยู่ทั้งเครื่องวะ
เออเอ้า
Help!
โอ้ยไอ้เหี้ยลูกซอง
เหี้ย ถูกช่องนัดเดียวเลย
หัวลงมาแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย
เรียบร้อยครับร้อย
ตัว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูตาย
คือนี่คือ
กูว่าพ่อว่ามันถือได้ยังไง
ว่าลูกกูยิง
มันขึ้นมาอยู่ตรงนี้บอกว่า
ไปตรงนี้
กูสิรอดปะ
บอตัวตัวอยู่เนี่ยตายแล้ว
อี
Marked a location.
ตัวตัวยิงกูน็อกตอนแรกอะตายแล้วแต่มันยิง
เออมันอยู่ดี
รับเลย
ตัวรับเลยมันยิงแน่นอน
กูว่ามันหลีอยู่ข้างสะพานนะ
คนละตีว่ะ
มา เฮ้ยบ่ได้ มาเด่นหน้าต่ำ เนาะ
ที่คุณ
กี่หินใดวะ เอาหินปุ่น
ระวังงูด้วยมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอนทั้งหน้ามึงก่อน
ต่ออยู่ก่อนนี่
Watch out!
ปอกของใหม่ปอ
ตรงไหนวะ
อะไรวะ
กกกกกกของใหม่น้ำโอน น่ะ
Watch out!
ไป
ไป
ทั้งหน้าเออทั้ง หน้ามึงละละมองละละกล้องละละ
Watch out!
มันคือมันยิ่งกู
ไม่ยิง
มันหลบอยู่
ที่ฝ่ายแล้วโอนสโมกใส่ให้เป็นประโยชน์
โอนสโมกใส่ให้เป็นประโยชน์
ดึกทั้งสองทางเลย
ลึกทั้งสองข้างเลย
มันบ่ขยับว่ะ
ระวังหลังเขาอ้นหลังหลังอ้นข้างหลังอ้นอ้นยิงมาเลยอ้น
เจ็บแล้วปะกูระแวงตรงนี้
ไว้ตัวนึงว่ามันนอนนี่แหละจอบบนอ้นระวังหลังหิน
ความ
อยู่หินขวา
เห็นปะ
อันนั้นนะขางขางนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นน่ะอ้นหินหินทางหนาที่สองอ่ะ
มีมีสองหินอ่ะ
ที่
อันเทิงกันเนาะ
เออนั่นแหละหินนั่นแหละ
เห็นเทิงกันเนาะโอ้ออกเวียนละเวียนละ
นี่ระเบิดดึกไปหาหมองระเบิดอ้วนอ้นมันดึกระเบิดมาหามึงไง
เฮ้ย
หินไหนวะหินน้อย
หินไหนวะหินน้อย
นี่เฮียงหน้าเนี่ย
ๆเนี่ย
ของที่อ้นดึกระเบิดก้อนไปเออ
นี่ระเบิดข้อไหน
หลอกล่อมัน
มันนอนอยู่
นอนอยู่อ้นไปเลยอ้นชาร์จเลยอ้น
รู้ปะ
อ๋อ
เนาะ
ยา
ยาออกยา
ระเบิดไฟ
เปิดไฟ
กองข้ามมากูเลยวะ
มีข้านอน
นอน
โยน
เด็กยาโมเพื่อ
ยังเอ้ยมันคือเห็นกูวะ
เฮ้ยมันคือเขียนกูวะ
โอ้ย
We're the best.
ไปไกลๆแล้วโอ้
ตาแรกเว้ย
ไปกินไก่แล้ว
เหี้ยมาว่านมืดมือไอ้สัสตั้งแต่หกตั้งแต่หกโมงฮอดสี่ทุ่มบ่ได้กินไก่จักตัว
อืมโอเคไปสิบสี่ตัว
ขาดจริง